ลุ้นระทึกใจกับศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ศึกมวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน รอบชิงชนะเลิศ พิกัด 143 ปอนด์สมิงหนุ่ม เอ็มเอกชาติ เจ้าจุกจอมลุย นักสู้จอมดีเดือดจากสงขลาดวลกับฟ้าขาวกำปั้นคม อลันยาอูนีจากอาร์เจนตินา มวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 158 ปอนด์รอบชิงชนะเลิศดาร์บี้แมตช์แดนอีสานขุนเข่าพลังช้าง รุ่งรัฐพุ่มพันม่วง จอมบูจากสุรินทร์ปะทะกับจอมเตะสายฟ้า เพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยว มวยจอมจังหวะฝีมือจากร้อยเอ็ดศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี พิกัด 135 ปอนด์ยอดปิติเพชรรุ่งเรือง จอมฝีมือแดนบุรพาปะทะไซปรัสมัดสั่งซาวาสไมเคิลจากเมดิเตอร์เรเนียน ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์สดทางช่อง 8 วันนี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ